ไปครับได้มา
โอ้แล้วเพิ่นยังบ่ได้เขียนนี่
ลิงบ่
ฮะ
ลิงบ่โอ้ยอยากได้ลิงแน่นะลูก
โอ้ยตามที่เพิ่นมาอาจารย์เพิ่นก็แล้วมา
เอามาแต่ก่อนจะเอาขึ้น
ก่อนได้
ก็ไปเอาไปหรอนะลองไป ลงสองคนลงคือว่าสองคน
เพิ่นบอกไปเอา
กินแล้วละป่านบางอย่างมันยังตัวเดียวบางอย่างนะมาแล้วละป่าน เดี๋ยวผมทำใหม่นะเนี่ย สองใหม่เปลี่ยนวันที่ใหม่
โอ้ยเอาเก่งเลย
แล้วค่อยมาติดใหม่ทำใหม่
เพิ่นเขียนแล้วเพิ่นก็มาแล้วว่าไง
มาเข้าไปเอาเอง
เอาเข้ามา
แล้วบอกนะ
ตื่น
ไปต้องกี่โมงใช่ไหม
ไปเอาไปเอาไป
สองคนเลยสองคนได้ไหม
กระดำปะ ไปเอาอันสั่งอันน้ำอาจารย์เพิ่นเขียนบอก
อาจารย์ตอง
โรงเรียน
อาจารย์ตองบอกเขียน
น้ำมันยังไม่ลายมา ลายแล้วก็เติมเนาะ
ถ่ายรถ
เตรียมใหม่นะว่ามา
ยืนเบิ่งลิงยืนเบิ่งลิง เอ้ยนั่ง นั่นบ่ลูก
ได้รูปใหม่นะ
นั่น
รูปใหม่นะใช่ไหม
รูปใหม่
เพื่อนในแม่น้ำอีลุงข้างฮะ
เอามาได้ลูก เอาไปพูกไว้ไก่แท้ลิงนั้น เอามาลูกใน
เข้าจากมือ
ว่าใส่ครุกสลานเจอ